ไปเลยครับ แก่มาแล้วครับ เอาแม่แก่มาให้เทิงรถเด้อ แม่แก่ อยู่กับปาจิ โอ้ใกล้สิแล้วแล้วตอนนี้
นั่งอีกสักหนึ่ง
อีกสั้นหนึ่งบ่ โอ้ สีลงไปได้อยู่บ่ล่ะ
ได้
ฮะ
เพื่อตัดลง
อ๋อลงมุมนี่บ่
ครับ
โอ้
ตัดลง
ผมว่ามันลึกแล้วนะ สีแหลมมากสิมันบ่นี่
บ่ครับตอนนี้เขา
อ๋อฮอดมุมนั่นบ่
สิไปหามุม
อ๋อ
ตอนนี้เขาจะดินตัวนี้มา
ดินมูนี่ก็จะเอาขึ้นมาพี่หมดเนาะ
ดินไม่ไกล
อ๋อ
มันจะได้เพิ่มใหญ่หน้า มันจะได้เป็นคู่บ้าน
เขาจะให้เสมอถนนเลยบ่ครับนี่
ดินเบิดกับพ่อ
คันดินพ่อมันบ่ครับ
เอาดิน
เอาซ้ำดินพ่อเนาะ
ถ้าเขาสิถิ่มว่ามีหลายขั้นมันก็ได้
โอ้
ต่ำ
ครับ
ต่ำผมเลยผม
มันต่ำทางนั้นเนาะ
เดี๋ยวสิลงได้จังเม็ด แต่มันลงได้3 เมตรก็สิได้ออกน้ำเนาะ
บอส เอาอีก3 เมตรวะดิ
แต่ว่ามันสิบ่ได้กว้าง
มันจะได้แคบ
ครับแคบลงตาม
ยังบ่สุดแขนนี่เนาะ ยังบ่สุดเนาะ
ครับ มันเข้าเลยเข้าลงยาก
โอ้ มือละมั้งสิได้ลงไปอีกสั้นหนึ่งแมันบ่นี่
ลงกับบ่โดดเพราะว่ามันบ่หลายเด้
แม่นบ่
เข้ากับสิเป็นขอบลักษณะเก่าเลยครับ
เฮ็ดเป็นลักษณะเก่านี่เนาะ อันนั้นเขาเจ้าก็อยากให้มันขึ้นเสมอบ่คันดินนี่ ให้ขึ้นเสมอทางนี้บ่
มันเป็นบ่ได้ดอก
ดินบ่พอดอก ดินหน่อย
เพราะว่าเขามาเน้นนี่หลายแม่นบ่ล่ะ
เออ เพิ่นก็สิว่ามันติดถนนกะว่าสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อะเนาะ
ว่าคันมันเอา ดินมาถมนี่สิเบิดหลายอยู่
หลาย <laughs> บ่เต็มเด้เนาะ
100,000บ่เต็ม บ่เต็ม
มันอยู่ข้างห้วยคักเนาะ
คันแม่นของเจ้าเดียว สานรัดห้องเลย สานรัดห้องแล้วก็เฮ็ดบล็อกเข้าไปใส่ข้าง
โอ้ เป็นได้อากาศหนาวบ่เมื่อคืนนี้น่ะ
หนาวอยู่
หนาวนะครับเนาะ
ยังลมอยู่
<laughs> โรงงานแต่เช้าตัวมื้อนี้
ครับ โมงครึ่ง
คันนี้ก็เวียงไปพุ่นบ่ครับมันสุดเลยเนาะ ติดถนนเลย มีหน้าที่โกยอย่างเดียวตัวนี้ <laughs> เจ้าคุณปู่
เนี่ยหลายคน
กะว่าจะสูงส่ำใด
นี่เบิดนี่ก็ไล่แปลง
อ๋อลายแต่งบ่ครับ
ไล่ แปลงแล้วก็ไล่ ตัดไล่แปลง
เฒ่าแก่ครับมาตรวจงานครับ เรามาดูเจ้ามาร์คทีครับก่อนกลับ น่าจะจอดกันแล้วครับ 5 โมงจะเข้า6 โมงเย็นแล้วครับ จอดป๋าจอด ค่ำแล้ว ป๋าจียังไม่จอด สั่งจอดแล้วครับ กลัวดินไม่พอครับ ไม่ต้องโกยไปไกล เฒ่าแก่สั่งจอดแล้วครับ บอกว่าไม่ต้องโกยดินไปแล้วพอแล้ว มันจะต่ำตรงนี้ครับกลัวดินไม่พอตรงนี้แหละ จอดปะ เอา ป๋าจียังไม่จอด โอ้น่าจะจอดแล้วครับ วางครับวาง จอดแล้วครับ
อ่าพักก่อนครับ
โอ้ จอดเวลาเดิมตัวนี้
ครับ
เมื่อวานนี้ก็5:30จะ6 โมงนะเมื่อวานนี้นะ
แล้วแต่เพิ่นพาพักแล้วแต่เห็นผู้หนึ่งพักกับพักนำกัน
ครับ ป๋า มาแก้มาแก้
ได้ของฝากแล้ว
มาแก้มาแก้
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
เอาห่วงเขามาฝาก
ขอบคุณขอบคุณ
อ่ะโอเคครับ ลากันไปก่อนนะครับ คลิปนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ